แจ้งภัยเนี่ยประกาศอพยพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ายโมงนะคะ ให้อพยพออกพื้นนอกพื้นที่ออกจากบ้านเนี่ยนอกพื้นที่หาดใหญ่นะ แล้วไปอยู่ที่ปลอดภัยภายในสี่โมงมีเวลาสามชั่วโมงพื้นที่ปลอดภัยคือที่ไหนอะหาดใหญ่นะอพยพจากหาดใหญ่ให้ไปไหนไปสตูลก็บอกแล้วจะเอารถมารับตรงไหนจุดพิกัดจะให้ไปอยู่ตรงไหนให้ไปอยู่พื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ปลอดภัยให้อพยพออกจากหาดใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่พื้นที่ปลอดภัยคนหาดใหญ่จะไปตรงไหนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกสิไม่มีของรัฐไม่มีของหน่วยงานเทศบาลไม่มีเลยไม่มีแม้กระทั่งข่าวไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่สำรองร่อยหรอเรื่อยๆเรื่อยๆติดต่อได้ช่องทางเดียวคือ เอส เอ็ม เอส
ล่าสุดครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออกมาแฉ
อุ๊ย
แฉอะไรแฉแชทไลน์นี้เอามาโพสต์เลยครับอดีตรองผบตรโพสต์ภาพแชทจากไลน์กรุ๊ปครับบอกว่ามีผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขทนพฤติกรรมนายกอนุทินไม่ไหวขอส่งไลน์การสนทนานี้มาให้ผม
อืม
บิ๊กโจ๊กบอกอย่างนี้นะฮะนี่ยิ่งทำให้ผมหยั่งลึกไปในหัวใจท่านชัดเจนว่าท่านไม่ได้ใส่ใจกับความตายคนหาดใหญ่อย่างจริงใจยังทำเป็นตลกล้อเล่นกับผู้เสียชีวิต หนึ่งพัน ศพท่านคงต้องการแค่ตำแหน่งนี้ไว้ประดับแค่วงตระกูลท่านเฉยๆอย่างท่านต้องลาออกแล้วหยุดเล่นการเมืองไปตลอดชีวิตโอ้โหบิ๊กโจ๊กซัดหนักเลยท่านไม่บริจาคเงินส่วนตัวที่ร่ำรวยมหาศาลไม่พอแต่ยังเอาความตายความทุกข์ความโศกเศร้าของคนหาดใหญ่มาล้อเล่นอีกแล้วก็มีรายละเอียดแชท ก็คือข้อความที่ส่งมาครับเป็นข้อความช่วงประมาณเกือบเกือบสองทุ่ม มีการส่งข้อความที่สื่อเขารายงานกรณีเพจกระทรวงสาธารณสุขจัดหาถุงเก็บศพสี่ร้อยถุงและเอกชนบริจาคอีก หนึ่งพันห้าร้อย ถุงและตอนประมาณสองทุ่มหนึ่งนาทีให้หลังมีคนส่งข้อความบอกตกใจตายเป็นพัน
คุณอนุทินชาญวีรกูลยอมรับว่าเป็นข้อบกพร่องของรัฐบาล รัฐบาลมีความบกพร่องไม่ว่าจะมาจากสาเหตุใดก็ตามค่ะ เมื่อเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแล้ว ก็เป็นความผิดของนายกรัฐมนตรีทั้งนั้น